สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ หนึ่งในคอนเทนต์ที่เปิ้ลชอบมากที่สุดอันหนึ่งแล้วก็คือการรีวิว deck ไพ่ใหม่ๆเนาะ เอามาแบบแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน รวมถึงตัวเองด้วย ก็จะได้เอามาดูว่าไพ่แต่ละสำรับเป็นยังไงบ้าง หลังๆมาก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนมีคนที่เป็นครีเอเตอร์ทำไพ่สวยๆออกมาเยอะมากเนาะ โดยเฉพาะไพ่ไทยจริงๆก็คือไม่แพ้ชาติใดในโลกถูกไหม แล้วก็มันเหมือนมีพัฒนาการเนาะ ไพ่สำรับใหม่ๆก็จะยิ่งสวยขึ้น สวยขึ้น สวยขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราภูมิใจเสนอค่ะ ไพ่นี้อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคนไทยนะคะ แต่ว่า publish โดยคนไทยนะ เป็นไพ่ที่สวยงามมากเลยค่ะ นักวาดหรือครีเอเตอร์เป็นชาวเวียดนาม เป็นไพ่รางวัลด้วยนะ เปิ้ลไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักสำรับนี้ไหม ใครที่เป็นสายสะสมไพ่ เปิ้ลคิดว่าหลายๆคนรู้จัก เพราะว่าสำรับนี้เนี่ยเปิ้ลได้มาจากงานยิปซีแฟร์ครั้งที่ 5 ด้วยที่บูธของพี่ดาวนะคะ เพราะฉะนั้นศิลปินเขามาแบบมานั่งเองเลยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้เจออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย ชอบสวยงาม แล้วก็ไพ่ก็คือทำดีมากค่ะ เพราะว่า ผลิตโดยคนไทยนะ เพราะฉะนั้นก็สวยงามค่ะ รางวัลที่เขาได้นะ เป็นรางวัลจากสถาบันคือ International Cartomancy Awards ปีล่าสุดเลยค่ะ 2022 นะ ก็ภูมิใจมากเลย แต่ว่าที่เขาได้รางวัลจะเป็นสำรับที่เขา handmade ขึ้นมาเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสำรับที่เหมือนเขาเลยนะ publish เนาะ ขายให้กับคนทั่วไปเป็นล็อตแรกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คงเดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆเปิ้ลคิดว่านะ ก็ใครสนใจก็ไปตามสั่งตามสะสมกันได้นะ เดี๋ยวเราไล่ไปด้วยกันว่าสวยยังไงบ้าง แต่พูดเรื่องรางวัลก่อน นักวาดนะ หรือว่าเป็นครีเอเตอร์ชาวเวียดนามชื่อว่าคุณอีตานนะ แล้วก็รางวัลที่เขาได้ค่ะ จากสถาบันนี้คือ Best Tarot Deck Public Votes นะคะ ก็แปลว่าได้รับแบบ Popular อะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ Best Self Publish ค่ะ ก็คือเป็นสำรับที่ดีที่สุดที่แบบเหมือนนักวาดหรือว่าแบบ present หรือว่าเอาออกสู่สาธารณะด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ได้ผ่านแบบโรงพิมพ์อะไร หรือว่าสำนักพิมพ์ใหญ่โตอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ประมาณนี้นะ Quen Forget Tarot นะคะ เนี่ยเห็นไหมได้รางวัลมากมายนะคะ อยู่ตรงนี้มีการันตีอยู่นะคะ ไพ่เป็นแบบสำรับไฮโซมากเลยค่ะ เป็นแบบเหมือนแม่เหล็กเปิดปิดแบบนี้นะ แล้วก็ ถ้าเห็น detail ชัดๆไม่รู้เราจะให้เห็น detail ยังไงนะ คือมันสวยงามมากเลยค่ะ เป็นแบบกระดาษแบบ art แข็งสวยงาม แล้วก็ ฟอยล์ทองอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ด้านข้างนะคะ Quen นะคะ Forget Tarot นะ นี่เป็นแบบนี้เป็นแม่เหล็กนะสองข้างหลังก็คือจะมีบอกไว้มีลายเซ็นนะคะ ของเจ้าของนะคะ นี่เห็นไหมได้รับรางวัล Winner of the 2022 นะคะ Carta Awards นะ หรือชื่อเต็มของเขาก็เมื่อกี้ที่เปิ้ลบอกนะ International Cartomancy Awards 2022 นะคะ ลิ้นพันกันนะสำรับนี้พิเศษมากเลยค่ะ ปกติไพ่ทาโร่เราจะมี 78 ใบเนาะที่นี่สำรับนี้เขามี 85 ใบ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้างนะเรามาดูกันนะคะ กล่องเป็นแบบนี้เราไปเจอศิลปินมาด้วยนะ คุณอีตานเขาก็เซ็นให้เปิ้ลนะคะ สวยงามนะคะ Thank you so much เปิ้ลนะคะ Enjoy your quen นะคะ แล้วก็ลายเซ็นนะ จริงๆ อันนี้เขาก็มีลายเซ็นอยู่แล้วนะ อันนี้เขาเซ็นสดให้เปิ้ลเพิ่มอีกนะคะอ่ะ สำรับเป็นแบบนี้ อันนี้คือกล่องนะคะ ทนทานเป็นแม่เหล็กนะคะ สวยงามค่ะ ขอบทองวิ้งวาว ไม่ใช่ขอบทอง จริงๆเขามี2ขอบของเปิ้ลนะเป็นสี copper นะ ดูในกล้องมันอาจจะเหมือนสีทองก็ได้นะ อันนี้คือเป็นสี copper ค่ะ ทองแดงนะ แล้วเขาก็มีอีกขอบหนึ่งเป็นสีทองเลยนะสวยงามค่ะ ใบแรกค่ะ เป็นใบ Certificate นะคะ นี่ quen แล้วก็มีลายเซ็นของคุณอีธานเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นการ์ดนะคะ การ์ดธรรมดาไม่ได้มีอะไรนะคะ แล้วก็ หลังการ์ดค่ะ สวยงามนะคะ เป็นศิลปะแบบเป็นภาพวาดเหมือนกันนะ รู้สึกเท่าที่เปิ้ลเข้าใจคือเป็นการวาดโดยน้องสาวของคุณอีธานนะคะให้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผลงานของคุณอีธานทั้งหมดแล้วนะ The Fool ค่ะ The Fool เนี่ยสำรับเนี้ย มีทั้งหมด 5 ใบ จริงๆเปิ้ลก็ยังไม่ได้แบบดูแบบรายละเอียด in detail เลยนะ เรามาดูด้วยกันนะคะ มี 5 ใบค่ะ นี่แต่เขาจะมีบอกสถานที่ด้วยที่วาดเนี่ยมาจากที่ไหนฮานอยเวียดนาม เชียงใหม่ไทยแลนด์Bangkok Thailand นะคะมีกรุงเทพเยอะมาก เอ้ยมีประเทศไทยเยอะมาก The Fool อันนี้สิงคโปร์ แล้วก็ Somewhere on Earth อันนี้คือเป็นไพ่ที่เพิ่มขึ้นมา Somewhere on Earth คือที่ไหนก็ได้บนโลกใช่ไหม5ใบเนี้ยคอนเซปต์ของเขาอะที่เปิ้ลเข้าใจมาคือแบ่งเป็น 5 ธาตุค่ะ 4 ใบนี้ก็คือเป็น four element ที่เรารู้จักดินน้ำลมไฟเนาะ แล้วไพ่ใบนี้ค่ะ Somewhere on Earth เนี่ยคือพิเศษ คือเป็นไพ่ที่หมายถึง spiritual แล้วก็เป็นอีก element หนึ่ง เพราะฉะนั้น The Fool เขาแบ่งเป็น 5 element ซึ่งการตีความด้วยความว่าสำรับเนี่ยเขาไม่ได้มีคู่มือให้เลยค่ะ แปลว่าใครที่เป็นสายแบบ spiritual สายแบบว่า psychic สายแบบที่แบบใช้จินตนาการอะไรเงี้ย คืออันนี้คือแบบไม่มีขอบเขตในการ ทำนายเลยเนาะ หรือว่าในการดูความหมายไพ่เลย คุณอ่านจากหน้าไพ่ได้เลย หรือใช้เซนส์หรือใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ใครที่เป็นสายที่แบบ intuition อะไรเงี้ยเปิ้ลก็คิดว่าน่าจะชอบสำรับนี้ บวกกับใครที่ชอบงานศิลปะเนาะ abstract นิดนึงอะไรเงี้ย เปิ้ลก็คิดว่า ก็น่าจะชอบนะ อันนี้ก็คือคอนเซปต์เขาเจ๋งมากเลย คือมี 5 element นะคะ ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ spiritual หรือว่าจิตวิญญาณนะ อันนี้คือ 5 ใบแรกที่บอกว่ามันมีความพิเศษ ปกติ The Fool เรามีใบเดียวถูกไหม ต่อไปก็จะเป็นไพ่ปกติเนาะ เราไล่ไปด้วยกัน คร่าวๆนะคะ Magician โอเค หลักๆเป็นคิดว่าคอนเซปต์เขามีความคล้ายคลึงกับ Rider Waite ปกตินะนี่เห็นไหม High Priestess ค่ะ แต่ก็จะมีบอกสถานที่ที่เขาไปวาดหรือว่า inspiration อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวียดนามนะเปิ้ลว่านะ เพราะว่าเขาเป็น นักวาดชาวเวียดนามนะคะ Empress นะ อันนี้เป็น Empress ที่ยืนนะ ไม่ได้นั่ง แต่ก็สัญลักษณ์มีความใกล้เคียงกับ Rider Waite เห็นไหมคะ Emperor นะ อันนี้นิวซีแลนด์ค่ะ Hierophant นะThe Lovers โตเกียวก็จะเป็นเหมือนแบบหลาย ๆ ที่ที่เขาไปเยือนมาแบบนี้เนาะ Chariot เห็นไหมหน้าไพ่จะมีความเป็น Rider Waite นะ Strength เชียงใหม่ ไทยแลนด์นะคะ Hermit นะ มีความเป็นแบบ Asian อะไรอย่างงี้เนาะ นี่ Wheel of Fortune Somewhere on Earth ก็มีความเป็นแบบไพ่ Rider Waite อย่างที่บอกนะ กัวลาลัมเปอร์ Hanged Man Death อันนี้นอนเหมือนนอนฝันเลยเนาะ มันไม่ได้แบบดูน่ากลัวขนาดนั้นเนาะ Death Temperance นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเปิดเฉพาะ Major Arcana ให้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่าไพ่พิเศษมันก็จะอยู่ในล็อต Major นี่แหละค่ะ Temperance นะ Devil ว้าว เบจิงนะคะ ปักกิ่งนะTower โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเชียเนาะ เป็นเวียดนาม มาเลเซีย ไทยแลนด์ อะไรอย่างงี้ ปีนัง The Star The Moon The Sun ก็จะมีความ Rider Waite เยอะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักอ่านไพ่ใหม่ๆ รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะ abstract เกินไปที่เราจะใช้ได้ไหมก็ไม่นะ เพราะรู้สึกว่าเราสามารถใช้ได้ในบริบทคล้ายๆกับ Rider Waite ด้วยซ้ำนะ Judgment แล้วก็ The World อันนี้คือเป็นสำรับปกติ เขาก็จะมีถึงแค่นี้ใช่ไหม Somewhere on Earth ต่อไปเขาก็ยังมีไพ่พิเศษเพิ่มอีกค่ะ เมื่อกี้เรามีไพ่ The Fool 5 ใบละ Myself ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นไพ่แบบตัวเองอะไรอย่างงี้เนอะ ซึ่งเราก็ตีความ แบบ ได้ วาไรตี้ เลยนะ ตามบริบทของคำถามเนอะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ The Karma เป็นเรื่องแบบของ Karma เนาะ ของกรรมอะไรอย่างงี้เนาะ ก็น่าสนใจนะ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยในการตีความ ใบนี้เปิ้ลชอบมากค่ะ The Blank นะคะ ก็คือ Nowhere on Earth The Blank ก็คือว่างเปล่า ทุกอย่างว่าง แล้วก็เป็นไพ่ที่ศิลปินเนาะ หรือว่า Creator เนาะ หรือว่ากราฟิกเขาก็เอามาใช้เป็นหน้ากล่องด้วย ซึ่งก็ แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของไพ่นี่ได้ชัดเจนมาก เพราะว่าอย่างที่เปิ้ลเคยพูด ถ้าเกิดใครตามช่องของเปิ้ลหรือว่าดูการรีวิวของเปิ้ลนะ เปิ้ลจะบอกเสมอเลยว่าเวลาเราเอาไพ่หน้าไพ่หรือว่าการ present และ present ของสำรับนั้นมาโชว์ที่หน้ากล่อง ใดๆก็ตามอะพลังงานของไพ่มักจะมี character ประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น character ของสำรับเนี้ยเปิ้ลก็รู้สึกว่ามันก็มีความเป็น the blank อยู่ในนั้น แปลว่ามันเกินขอบเขต มันไร้จินตนาการค่ะ มันเป็นอะไรที่ว่าง คุณสามารถเติมสีสัน หรือว่าคุณสามารถจินตนาการ หรือว่าพูดถึงความหมายของไพ่ได้ด้วยตัวคุณเองเลยอะ แบบไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เพราะมันเป็น nowhere on earth ไม่มีที่ไหนเลย ไม่ได้มีอะไรเลย ทุกอย่างว่าง ทุกอย่างเป็นเหมือนแบบ เหมือนแบบว่างเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถตีความหน้าไพ่ได้ตามที่คุณชอบเลยนะ ต่อมาด้านหลังก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบบ minor arcana แล้วนะ ซึ่งเปิ้ลก็อาจจะไม่ได้แบบพูดทุกใบเนอะ เพราะว่าอาจจะมีความเป็น Rider Waite ศิลปะของเขาเนี่ยเหมือนจะเป็น water paint นะ เป็นสีน้ำ แล้วก็เหมือนแบบ เป็นหมึกอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบระบายระบาย blend blend ออกมานะคะ ก็จะมีความ Rider Waite ข้างหลังก็จะเป็น minor arcana ปกติทั้งหมด ปกติแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาสับไพ่กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่อันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นเหมือนแบบทำขอบอะแต่ว่าข้อดีคือมันไม่ได้ติดกันนะ ตอนที่เปิ้ลได้มาคือไพ่เขาก็ไม่ได้ติดกันอยู่แล้ว บางสำรับที่เปิ้ลได้มามันจะติดกันเนาะ แล้วเราก็ต้องมานั่งแกะ อันนี้คือไม่อะ มีความลื่น ต้องบอกว่ากระดาษดีมาก กระดาษแบบ ลื่นเคลือบอย่างดีนะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะแก่การสะสมค่ะ เปิ้ลคิดว่าหลายๆคนซื้อไปก็อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยอะไรมากเนาะ แต่ว่าเหมือนเป็นไพ่สะสมมากกว่า เป็นไพ่รางวัล แล้วก็ไม่อยากให้มันเยินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เปิ้ลคิดว่าจริงๆแล้วมันทนทานต่อการใช้งานมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูค่ะว่าเกลี่ยไพ่จะเป็นยังไงนะคะ ด้วยความว่าเราใช้เป็นขนแบบนี้มันก็อาจจะไม่ได้เกลี่ยง่ายเหมือนกับผ้าปูปกติเนาะ อ่ะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างอ่ะสำหรับอยากจะพูดแนะนำตัวหรืออยากจะบอกอะไรให้กับพวกเราได้รู้จักนะอ่ะใครที่ดูมาถึงตรงนี้เรามาดูกันเปิ้ลเปิดสัก3ใบเพื่อให้น้องเขาบอกตัวเองค่ะว่าเขาเป็นคนลักษณะประมาณยังไง หรือว่าอยากจะ present ตัวเองยังไงบ้างเนาะมา3ใบ ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเราลองพลังงานไพ่เนาะเปิ้ลก็แนะนำให้ทุกคนเวลาได้ไพ่ใหม่มาลองพลังงานนะคะว่าเรา connect กับเขาไหมเนาะ King of Pentacles Justice แล้วก็ The Fool ว้าว เชียงใหม่ไทยแลนด์นะคะ น้องเขา present ตัวเองได้โอเคมากเลยนะ เป็นอะไรที่ดูเป็นแบบสดใส ร่าเริง คล้ายๆกับ The Blank จริงๆค่ะ คือมีความเหมือนแบบ The Fool เนาะ เป็นอะไรที่สดใหม่ มีความสดใสเป็นเด็ก แต่ว่าก็แฝงมาด้วยความยุติธรรมเนาะ ดูเป็นแบบแผน แล้วก็นิ่งๆ ดูมีความแบบมั่นคง ยุติธรรม และก็สร้างสรรค์ค่ะ The Fool ในที่นี้ป้ารู้สึกว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะใช้จินตนาการหรือความ creativity คุณสามารถใช้ได้ แล้ว Justice เนี่ยก็คือเขาจะสามารถให้คำตอบอย่างยุติธรรมเนาะ หรือว่าประนีประนอมก็ได้นะป้ารู้สึกว่าเขาจะไม่ได้พูดแบบ บางสำรับอะสังเกตมันจะมีความแบบเชือดเฉือน มีความแบบตรงไปตรงมา มีความแบบโอ้ย ถ้าเกิดเราถามคำถามอะไรก็คือตอบตรงจนน่ากลัว อันนี้เปิ้ลก็คิดว่าเขาตอบตรงนะ แต่ว่าคุณสามารถตีความสร้างสรรค์ตามไอเดียของคุณได้ แล้วก็มีความประนีประนอม Justice เป็นไพ่ของการที่เหมือนคุยกันดีๆเนอะ ด้วยความสุภาพเนอะ แล้วก็มีศิลปะอะไรประมาณนี้เนอะ แล้วก็ Justice เป็นไพ่ของราศีตุลด้วย เพราะฉะนั้นตุลกับกุมมันรู้สึกว่ามีความเป็นอิสระ มีความไม่มีกรอบ แต่ว่าก็มีความ ศิลปะเนาะ art เนาะความเป็นราศีตุลมันคือดาวศุกร์เนาะความงามแล้วก็การเงินเนี่ยเห็นไหมมี King ถือเหรียญแปลว่าคำตอบของเขามันจะมีความ stable นะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ตอบแบบถึงแม้ว่าเขาจะมีความสร้างสรรค์แต่มันไม่ได้แปลว่าคำตอบของเขามันจะรวนเรแปรปรวนหรือสับสนอะไรขนาดนั้นเปิ้ลคิดว่ามันค่อนข้างจะมีความถามตรงตอบตรงอยู่เพราะว่ามันมี justice ด้วยนะอ่ะใครสนใจสำรับนี้อยากจะได้มาครอบครองก็ติดต่อพี่ดาวได้ค่ะเปิ้ลคิดว่าน่าจะยังพอมีหรือว่าอาจจะมีพิมพ์สับเขาเลยนะล็อตถัดไปหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ เอามาให้ดูกันเพราะว่าเปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามีคนรีวิวเยอะมากทั้งที่มันเป็นไพ่ที่สวยและน่าสะสมมากนะคะโอเคจบประมาณนี้สำหรับการรีวิวไพ่ quen ค่ะโดยนักวาดคุณอีธานะชาวเวียดนามเป็นไพ่รางวัลนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ